วางไว้เนี่ย วางไว้บนโต๊ะเนี่ย
อร่อยไหมลูก แล้วก็ไปแปรงฟันนะ
กลับมาเข้า
ไม่กัดไม่เข้าเหนียว
ของพวก
เนื้อไง หรือข้าว ไม่ต้องเอาคายทิ้ง ให้แมวให้แมว เออ
ไม่อยากกินลงไหมอะ
<laughs> มันกินทั้งวันแหละ
ไม่ไอตัวอื่นมีไอตัวขาวนะ
ปล่อยมันเถอะ
มันกินหนูนะ หมายว่าเอาไปเนี่ยเดี๋ยววางไว้เอาหยิบมันออกไว้อุ้มมันออกไป
ไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มเป็นขนแมวกินข้าวอยู่ มาก็ให้น้องจับอะไรไม่รู้เรื่อง
มันบอกมันอิ่ม
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะเดี๋ยวแม่นั่นเอง
มันก็เก่งมันกินไม่เป็น
มันอยู่ใกล้ตรงเนื้อ แต่มันไม่กินเนื้อมันกินหมู แข่งป้องมือกัดแทบไม่ลง
อ่ะ ไปโดนตรงไหนมันวะน่ะ เอาให้ไหนไม่รู้
เนี่ย ไอ้นู่นก็เอาป้งเป้งป้งเป้ง เขาอยู่โป่งเกตเหรอ หมาบ้านได้หอมมา
เพราะ เป็นไงลูก ล้างมือยังแปรงฟันยังเนี่ย ไปที่ไป ไปรถยังไม่มาไป เสริมหล่อนะแม่ดูดิ หันหน้าให้แม่หน่อย เอาวีลง
ผมมันชี้ตรงนี้
<laughs> ฮะ
จะมาเรียกร้อง นี่ไงไม่มีค่า
ไหม อยู่ในรถเก่งอะมีเจอยัง มีไหม
ไม่ใช่ละ
ใหญ่จะมีใครตามหายาดาไหม